อ๋อ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้อ้ายเอิร์ธมาหาใครครับ
มาหาลุงชัยครับ
อ๋อ มาหาลุงชัย ครับผม มาหาลุงชัย จวนลุงชัยไปอะหยังครับ
ไปเล่นบอลครับ
ไปเล่นบอล ไปตวยเปิ้นก่อ ไปตวยน้องก่อ
บ่ไป
อ้าว อะหยัง
ฝนตกเล่นบอลโต้อะหยัง
เออ ก็ไปกำละอ่อนมันยังเล่นได้
เออ หาเหมา
ก็ไปย้ายกระหม่อมมันบางกะ มัน
คิงหาใส่เสื้อหนาวนี่อ่ะ
อ๋อ
หาหนาว
อ๋อ หมายความว่าไปบ่ได้
เออ
อันเล่นมวยกั๋นในเนี่ยบ่
เออ
เอาอ่ะ อ้ายเอิร์ธ เอา ใส่หนวก เอา เอา แล้วคือขี้ยาวอ่ะ เอา
เออ
<laughs>
บ่ฮู้เรื่อง
ตี้ละอ่อนนี่เอาเนอะ เอารุ่นเดียวกั๋นนี่บ่าวอ่ะ
เอาหมดอะ
เออ เอาหมดเนาะ อ้ายเอิร์ธใส่ก่อนแหละ ใส่ป๋ายกลางก่อนนะ ใส่แหละ
โอ้
โอเคเนาะ ครับผม บ่ไปอะ
บ่ไป
อ๋อ ลุงชัยเปิ้นบ่ได้ไปเนอะ ครับ เปิ้นกั๋วฝน กั๋วฝนตก ครับผม อันไว้วันหลังบ่
ครับ
เนาะ ไว้วันหลังค่อยจวนลุงชัยไปใหม่เนาะ
ครับ
วันหลังบ่ ลุงชัยบ่
เออ เออ เออ
ก็ว่าไปแมลงนี่เลย
วันหลัง
แมลงนี่บ่ อ้ายเอิร์ธ
เอาเลยครับ
แม่ลูกกวยให้ไปอีกอะ